ปลดล็อกวันแรกเลยลองหาปลูกกับเขาดูสักต้นมะละกอ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNG เฮียโรนี่กูเส้นตื้นจัดนะผมบอกให้ พักสมองกับน้องปิม152ปรบมือ ข้างหลังลกนิดนึงนะครับเพราะว่าผมกำลังจะ รอดูแล้วกันรอดูเร็วๆนี้พูดไปเดี๋ยวหาว่า spoil กูเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยจะครึ่งปีแล้วกูยังไม่ถ่ายรีวิวให้มึงดูกันเลย รอก่อนอยากให้ทุกอย่างมันเสร็จจริงๆตอนนี้มันเหลือแค่ห้องผมแค่ห้องผมอย่างเดียวเลยในตัวบ้านสวนหลังบ้านผักนั่นนี่โน่นปลูกผักกินเองด้วยนะเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือแค่ห้องผมอยากทำให้มันทีเดียวเสร็จเลยให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพรวมเลยก็ขอโทษอาจจะช้าเกินไปนะครับบางคนลืมแล้วอะลืมไปแล้วอะเอ้ยพี่ปิมมันอยู่บ้านหลังใหม่แล้วนะ <laughs> คือมันเห็นหลังนี้จนชินตากันแล้วไงบางคนตอนนี้รู้สึกเลยนะเรื่องพวกนี้กูต้องรู้ไหมเนี่ย <laughs> เข้าสู่รายการพักสมองกัน152แล้วนะครับผมก่อนจะเริ่มรายการ ถอดสมองทิ้งไปฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือว่าโง่ชิบหายโง่วายป่วงโง่ปะลับปะเหลือโง่จนไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดมาด่าก็ต้องถอดมันทิ้งกันนี่มันรายการพักสมอง ไป วิวัฒนาการการซักผ้าเริ่มจากมนุษย์วานอนนะ แล้วก็คนก็เริ่มลุกขึ้นมาเริ่มมีไม้กระดงกระดานเริ่มที่จะปั่นผ้าอันที่4เนี่ยเป็นเครื่องนะครับอันสุดท้ายเนี่ยเป็นเมียสั่งนะ <laughs> โทษทีนะฮะ ไอ้มีมพวกนี้เนี่ยเอาไปใช้ได้ครับเอาไปใช้ได้กับที่ต่างๆนะครับแต่โทษนะฮะใช้กับไอ้ปิมไม่ได้ฮะ โทษนะฮะเมียพวกคุณเนี่ยอาจจะสั่งให้คุณซักผ้านั่นนี่นู่นแต่เมียผมไม่ได้สั่งผมซักผ้านะฮะเพราะผมยืนล้างจานอยู่ <laughs> ยา สู้ๆเป็นกำลังใจให้คุณผัว เธอบอกชอบผู้ชายสไตล์ bad bad อย่าเลยสักไก่ตรงแผงอกฮะเป็นการสักแบบ8 มิติฮะ ชอบผู้ชาย bad bad ช่วยกูด้วย น ดีอะไม่อยากสักงูฮะพันคอเลย ไปสักร้านไหนอะทำไมมันเหมือนจริงแก มันทะลุออกมาเหมือนรอยสักมันนูนนะฮะ ทุกคนคะคือเราสงสัยว่าปกติตอนกินไอติมต้องใช้ช้อนหรือส้อมกินน่ะเพราะปกติแล้วเราใช้แฟนป้อนตลอดเลยไม่ทราบเหมือนกันค่ะปกติแฟนเคี้ยวให้กินต้องให้แฟนกลืนให้ด้วยค่ะคืออะไรหรอคะปกติให้แฟนย่อยให้ <laughs> คือขิงอะเกทับกันนะไอ้นี่อะเกทับมาก่อนปกติแฟนป้อนตลอดเลยไอ้นี่ไม่ยอมหรอเธอแค่ป้อนหรอปกติเนี่ยแฟนเราเคี้ยวให้เลยนะ ไอ้นี่ไม่ยอมเธอแค่เคี้ยวเองหรอปกติอะแฟนกลืนให้ด้วยนะ ไอ้นี่เถียงปกติอะแฟนเราย่อยให้เลยนะโอ้โหแม่ง เรื่องแบบนี้ใครเขายอมกันนะบร ของนี่เขามีไว้โชว์อยู่แล้ว น้ำมันก็ขึ้นทุกวันก็เลยตัดสินใจซื้อรถไฟฟ้ามาใช้โอ้โห กรมไฟฟ้าฮะไม่ใช่รถไฟฟ้า ครับ โอ้โหแต่ พูดถึงน้ำมันเดียวแม่งวันที่ผมถ่ายคลิปนะคุณผู้ชมนะอันนี้แวะนิดเดียวนิดเดียวนะครับวันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยเบนซินลิตรละ34 35เราๆเนี่ยโอ้โห คือตอนที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยนะครับผมดีเซลเนี่ย34หรือ35นี่แหละต่อลิตรทำไมต้องยกเรื่องดีเซลขึ้นมาคือน้ำมันดีเซลเนี่ยมันเป็นน้ำมันแบบรถบรรทุก รถบรรทุกหลายๆรถบรรทุกเนี่ยเขาใช้ดีเซลกันเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งราคาน้ำมันดีเซลขึ้นมันก็จะส่งผลกระทบต่อการขนส่งไม่ใช่แค่การขนส่งข้าวของเครื่องใช้หรือ กับข้าวกับปลานั่นนี่นู่นมันรวมทั้งขนส่งมวลชนขนส่งคนคือเขาจะเอารถออกไปวิ่งทำไมในเมื่อออกไปวิ่งแล้วมันไม่คุ้มค่าน้ำมันนึกภาพออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาเนี่ยคือค่าครองชีพมันก็จะตามขึ้นไป เครียด พักสมองพักสมองคุณผู้ชมไม่อยากเอาเรื่องแบบนี้มาทำให้ท่านผู้ชมเครียดแต่ผมอยากจะบอกว่ามันใกล้ตัวมากๆนะครับ เพื่อนบ้านถอยรถมาใหม่แต่ไม่เห็นเอาออกมาขับสักทีเลยโอ้โห ตัวแรงเลยนะตัวเนี้ย แปลกอะรถที่มันแรงๆขนาดนี้ไม่น่าจอดให้มันเหงาแล้วก็เฉาเฉียวอยู่ในโรงรถแบบนี้ ผมเสียดายจริงๆเลย ทำไมนะคุณเจ้าของคุณไม่เอาอสุรกายความแรงออกมาให้มันได้ชิมกับพื้นถนนมั้ง แต่เปิดประตูดีๆนะเปิดที่หายครึ่งคันเลยนะ ก่อนสี่เพื่อนเอ่ยเพื่อนรักคึกคักครุกคีแอบเนียนอีอีคีคีคุกคระ ก็มีความคล้องจองเนี่ยพวกคำอะไรสวยด้วยไม่มีคำซ้ำเลยท่านผู้ชมเห็นป่ะเพื่อนเอ่ยเพื่อนรักเนี่ยรักเนี่ยมันจะต้องไปตรงกับตัวที่สองนะครับคึกคักคุกคิทำไมอ่ะก็ดูน่ารักดีคำว่าคิเนี่ยต้องมาพ้องนะครับผมกับตัวสุดท้ายแอบเนียนอีอี <laughs> คิคิคุกคละ ครูเขียนเลยแต่งใหม่ละ คุณครูใจร้าย สงสัยเชฟเอาออกจากเตาไม่ทันโอ้โห เหี้ยอะไรเหี่ยใจวะ นี่แอบตกใจนะเนี่ย ไม่นะเจอรี่ งับแดกแม่งเลยกูแดกตรงลูกตาด้วย ถ้ามีการแข่งขันไม่เจ้าชู้รักเดียว มองทำไมฮะไม่ใช่กู แหมคนมาคอมเมนต์ก็ยืนหนึ่งอะครับ เอาดีๆเอาดีๆ ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว แทงดำไม่ลงมาถอดสบงได้เลยโอ้โห โอ้โห นี่เขาไปไกลกันแล้วนะหลังจากบิณฑบาตเสร็จเนี่ย ก็วัดเหลี่ยมกันหน่อย จริงปะเนี่ยนี่ใช่รูปแต่งไหมเนี่ยอันนี้คือแต่งรูปไหมตัดต่อไหมจะจริง สนุกก็ไม่ค่อยอยากแทงหรอกแสบมือ โอ้ยคิดถึงนะคอมอ่ะเนาะเอาจริงๆนะอันนี้นอกเรื่องนิดนึงเวลาที่ผมดู YouTube เนี่ยผมเป็นคนชอบดูรายการเก่าๆของน้าค่อมอะไรเงี้ยดูหนังเก่าๆของน้าค่อมในความรู้สึกผมนะอันนี้ผมคนเดียวนะผมยังรู้สึกว่าน้าค่อมไม่ได้จากเราไปไหนเลยอะคือแกยังอยู่ให้เราได้ดูผลงานต่างๆอ่ะผมเป็นคนชอบดูอะไรซ้ำๆเก่าๆเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนไม่ค่อยแบบไม่ค่อยดูหนังใหม่ดูแต่หนังเก่าๆอะไรเงี้ย พวกที่ไม่มีแฟนไปรับไปส่งเขาเดินทางกันยังไงคะคือเราสงสัยค่ะปกติเราไปไหนอะแฟนจะคอยไปรับไปส่งตลอดเพราะแฟนกลัวเราเดินทางคนเดียวแล้วไม่ปลอดภัยเลยอยากถามคนที่ไม่มีแฟนไปรับไปส่งอะเดินทางกันยังไงคะไม่กลัวบ้างหรอ อ๋อ ปกติเหาะไปค่ะวันไหนขี้เกียจเหาะก็เรียกแม่มดมา ลูกเพ้อไปเลยเนี่ย อันนี้ออกลูกเพ้อไปเลย เรียกแก๊ปค่ะเรียกวินมอเตอร์ไซค์บอกรถเมล์ค่ะอีออกแค่ไม่มีผัวกูไม่ได้นอนติดเตียงนี่ โอ้ยคอมเมนต์ไม่โคตรดุเดือดนะ โอ้ยชอบ ที่ผมยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์อีกเยอะนะโคตรเดือดนะคุณผู้ชม โอ้ หนักอันนี้หนักจริงเธอเหมือนไฟเลยรู้ป่ะเธอรู้ได้ไงผัวเราก็พูดแบบนี้บอกว่าเราเป็นไฟมันเป็นน้ำคอยดับเวลาที่เราใจร้อนไฟเราแง ไฟเราแง แฟนเราไง มีผัวแล้วทำไมไม่บอกอะ อุนตา ต่ออาจจะเจ็บนิดนึงนะครับคนไข้ครับ ครับเขาคิดกับมึงแค่เพื่อน โอ้โหแม่ง เหมือนโดนบอลเตะอัดไข่อะโอ้จุก มานั่งยิ้มอะไร มึงอะ มึงไง ไงนักรบมังกร อัปโป สิกระดูดยา โอ้ น้ำตาไหลเลย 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 นักรบมังกรโอ้ยอยากฟังเสียงท่อเลย ไอ้เหี้ยทำไมวันนี้มันหนักจังวะ ท่อมันดังว่าไงรู้อะบุ๋ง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 โอ้ยน้ำตาไหล พักสมอง ปลดล็อกวันแรกเลยลองหาปลูกกับเขาดูสักต้นมะละกอ ชัดๆนะฮะตำบักฮุงฮะ ชอบเมื่อคุณขายของทุกอย่างที่มีอยู่เพื่อไอเทมที่เทพและราคาแพงมึงเข้ามาดิ เข้ามา มึงเข้ามาดิกูโถมเลยเนี่ยทั้งตัวกูเลยตอนนี้ คนหามีไม่โคตรเก่งเลย ถ้าน้ำมันยังแพงขึ้นเรื่อยๆกูก็ฟินสโตนไปเลยฮะ เคยดูเปล่า มนุษย์หินฟลินสโตนใครไม่เคยดูนะโอ้โหแม่งเด็กยุคนี้อ่ะลองไปหาดูนะมนุษย์หินฟลินสโตนโหตอนเด็กผมติดแงมเลยคุณผู้ชมดูเป็นม้วนวิดีโออ่ะโอ้โหเหี้ยงงเลยเด็กยุคนี้เจอคำว่าม้วนวิดีโอเอ๊ะอะไรอะพี่พิมพ์ม้วนวิดีโอ ใช่สิ ยุคมึงเนี่ยมันสตรีมมิ่งกูเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยม้วนวิดีโอกูต้องมีรถเฟอร์รารี่หนึ่งคันด้วยนะไม่ได้รวยนะมีไว้กอ เมื่อเธอบอกว่าชอบผู้ชาย taste ดีผมที่พร้อมจะเป็นให้ Netflix โอ้ยอันนี้เป็นเวอร์ชั่นไทยอะ เจ๊พายุง โคตรเหมือนเลย ผู้มาก่อนการอย่างเขารู้ว่าอนาคต Netflix จะทำอ่ะ โลกคนหน้าเหมือนพ่อมากนะคะเหมือนจริง ดูดิ เหมือนยันผิวหนังเลย ไม่ไหวแล้วมาโรงเรียนเพื่อตามล่าหาความฝันนะ มึงฝันกี่เรื่องแล้ววะ โอเค โอเคครับ โอ้น้ำตาไหลเลย เจอกัน ภาพต่อไป โอ้ย